ทะเลถังกะละมังหม้อ อร่อยแซ่บซี้ดเลยนะคะ คือชุดนี้จะเป็นอร่อยดูดนิ้ว ต้องใช้มือในการกิน ขั้นตอนการทำไม่ยาก ถ้าใครรู้จักกุ้งถังเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟนะ ตอนนี้เขาก็มีหลายๆสาขาเลย วิธีการทำนะ เริ่มต้นกบก็จะต้มเจ้าข้าวโพดก่อน แล้วก็ลวกปลาหมึก เอ่อ กุ้ง หอย อาหารทะเลนะคะ ลวกแล้วพักไว้ ในน้ำที่ลวกเนี่ยใส่เกลือนิดนึงนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนในการทำน้ำซอสนะ น้ำซอสเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยใช้เนยผัดกับกระเทียมให้หอม ใส่น้ำพริกเผานะ กบเพิ่มเติมมันกุ้งด้วยเพื่อความมันในเนื้อ ซอสมันจะหอมมันขึ้นมาอีกระดับนะคะ แล้วก็เราจะปรุงรสด้วยเกลือกับน้ำตาลเท่านั้นเอง แล้วก็มีผงปาปริก้าหรือพริกป่นก็ได้ เอาแบบป่นละเอียดนะ มันจะแบบกลิ่นมันจะหอมขึ้นมาแต่ไม่ไม่เผ็ดมากนะ มันจะออกนัวๆ สุดท้ายปิดไปท้ายด้วยนมสด มันจะทำให้เนื้อซอสเนี่ยข้นขึ้นนะ แล้วก็ละมุนขึ้นนะคะ แล้วก็เอาของที่เราลวกไว้ลงไปเคล้าก็เสร็จแล้ว รับรองบอกแล้วว่าชุดนี้มันจะต้องใช้มือมันจะหอมน้ำพริกเผา หอมมันกุ้งแบบขึ้นจมูกเลย แล้วมีความเผ็ดแซ่บนัวอยู่ในรสชาติ จานนี้ทำไม่ยากและทานคู่กับข้าวโพดต้มเนี่ยนะ มันจะหวานหวานเข้ากันดีมากเลย ลองทำดูนะ ไม่ยากเลย